ทอดใหม่สดๆเลย
อ่า หลวงตาเดินบาทแล้วนะครับทุกคน
น้อง ผมยังไม่ทันขึ้นเลยนะ
ชีจันนี่ไง วันนั้นได้ยืมไม้แม่ชีจันถึงรู้ว่า ไม้แม่ชีจันเสียงดี
อ้าว ของเราต้องยิ้มทุกวันดีไหม ยิ้มไม่จันทุกวัน
เนี่ย
อ้าวแล้ววันนี้หลวงตามาถือว่าเป็นวันพิเศษ
ครับวันพุธนะครับหลวงตามาแล้วนะ
ทุก สัปดาห์นะครับวันพุธเนาะวันพุธวันเสาร์
อ่าเมื่อกี้ได้ใส่บาตรแล้วนะแล้วก็กลับมาไลฟ์สดให้ท่านเพื่อนๆดูนะครับ
อ่า ทุกวันพุธกับวันเสาร์นะ
ทุกวันพุธกับวันเสาร์ใช่ไหมเดินเดินบาตร
โอเค
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ฝากเพจใหม่ด้วยอันนี้เริ่มเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ
ครับผม
ผมผมไม่ได้เฟซบุ๊ก
อยู่ที่ไลฟ์สด ชื่อช่องของ channel นะครับ ที่ช่องเมกนะครับ
เริ่มใหม่ทั้งหมดเลย
อ่า ตอนนี้มาใส่บาตรหลวงตานะครับทุกคน
เดือนหน้านี่ต้องขูดนักแข่งคิวแล้ว
สาธุสาธุหลวงตาเมตตาแล้วครับ
ต้องพี่เอฟ
ผม
คือต้องช่วยกันกดติดตาม
นะ
ครบห้าห้าพันก่อน
สำหรับตัว Facebook
เออ
แต่เราไม่ได้ไลฟ์สดผ่านในนี่ Facebook เลยนะ
จะได้ถ่ายทอดได้ไง ตอนนี้ต้องหาคนมาก่อน
เดี๋ยววันไหนถ้าปลดล็อกแล้วเราก็คงโปรโมทผ่าน
ไลฟ์ก่อน
Facebook นะครับ
ใช่
อ่า ถ้ามีคนติดตามถึงห้าพันนะแล้วก็เปิดเพจครบกี่เดือนนะพี่สองเดือนเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
สองเดือนครับผม
ก็จะไลฟ์สดได้นะครับสำหรับเพจวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จำง่าย ๆ เลยคำว่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์โลโก้เป็นรูปการ์ตูนนะ
รูปพระพุทธเจ้าการ์ตูน
การ์ตูนเสียงพระการ์ตูนนะ
เจอกันนะเจอกันละ
เออเจอเจอ
อืมมาละ
สีเหลืองขาวนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าหาเวลาโปรโมทกันดีกว่า วันนี้นอกรอบนะ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ทุกอย่างนะจาก
ติ๊กนะ
พี่ติ๊ก อ่าเพจนี้เราเลยจะทำให้มัน
อลังการงานสร้าง
ก็คือ
คนติดตาม
เราเป้าหมายเราคือจะต้องให้มันเป็นคล้องอ่ะพี่เพจนี้
ของคือของดังตีดัง
ของตีดัง
อ่าของตีดังนึกว่าของจอง
อ่า ของตีดัง
ของดีต้องตีดัง
นึกว่าของจองอ่ะ
ต้องตีดังใช่ มันจะกลายเป็นคล้องไง ใช่ไหมอาจารย์เจฟ
นี่นี่อาจารย์เจฟนี่เป็นมือ photo
นี่อาจารย์เจฟอีกคนหนึ่งที่มาช่วยนะ
มือ photo
เป็นช่างภาพมืออาชีพ
มืออาชีพเลย
มืออาชีพอยู่แล้ว
นะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเมกนะครับ อยู่หลวงตาทินทรัพย์นะครับ
มามาถอยมาตอน
เดี๋ยวพี่เอฟ
อ่านะครับ
นี้ก็
เดี๋ยวเชิญชวนตักบาตรด้วยพี่
คนไหนจะมาใส่บาตรหลวงตาวันพุธนะทุกวันพุธ
ตักบาตรวันนี้นะ อ่าร่วมบุญออนไลน์ได้
ทุกวันพุธแล้วก็เอ่อพี่น็อตวันไหนนะมั่งพี่วันพุธ
อ่ะพุธพุธเสาร์
พุธกับเสาร์นะครับ ทุกท่านนะครับ มาได้เลยนะครับ อ่า ผมอยู่ใกล้อยู่มีโอกาสผมก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อืม
ช่วงนั้นยังไม่มา
สวัสดีครับ นานๆอย่างพี่เอ๋ว่า
ครับจะเดินบาตรนะครับ
ไปร่วมบิณฑบาตนะพระสงฆ์แม่ชี
ไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดอยู่ยังไม่ยังไม่รับสายนะครับ ครับผมสาธุสาธุครับผม สาธุสาธุนะหลวงตานะชมบารมีหลวงตานะครับทุกท่านนะครับ
คันหลวงตามานี่คือคืนอยู่ดอก
อันนี้ชมบารมีหลวงตานะครับ ทุกคนนะครับ สาธุสาธุนะครับ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ไลฟ์สด
ตัวเองนั่นแหละ
อ่าทุกท่านมาใส่บาตรหลวงตาได้นะครับ ทุกวันพุธ
เราจะใช้ส่วนหนึ่งที่ส่งไปที่ผู้ประสบอุทกภัยเนาะอ่าถือว่าเป็นบุญสองต่อนะ
ตอนนี้พ่อค้าไม่ขายก็ใส่บาตรนะครับทุกท่านครับอ่าอย่าเพิ่งโทรนะครับ ช่วงนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับพี่พิมพิวานแม่อุทิศนะครับ แล้วก็พี่แหม่มนะครับ ตอนนี้
ได้ถึงสองนะ
อยู่ที่ช่องเม็กอ่าใส่บาตรอ่า
ทำหนึ่งได้ถึงสองงานนี้เพราะว่าเพื่อนผมอยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้บอกว่าน้ำลงแล้วแหละแต่ว่าโอ้โหโคลนนี่หนัก
สวัสดีครับพี่มะยม ตอนนี้ใส่บาตรหลวงตาสินทรัพย์นะครับ
ภาคโคลน
ทุกท่านนะครับ
ภาคดิน
ใช่
ที่ยังต้องคลีนกันเนี่ยโอ้โหหนักเลย
คือจริง ๆ ตอนนี้ก็คือกู้ภัยของหลวงตาที่สนับสนุนอยู่เนี่ย หลวงตาก็สนับสนุนทุกวันนะ
ทุกวัน
ค่าน้ำมันค่าอะไรหลาย ๆ อย่าง อาหารค่าอะไรทุกอย่างตอนนี้ก็หลวงตาก็เป็น backup อยู่ทุกวันนะอืม
ค่าทีมงานเนาะทีมงานกู้ภัย
เดี๋ยวใช่ก็คือสนับสนุนการอ่าการปฏิบัติงานของกู้ภัยตอนนี้ใช่ไม่เราไม่ได้เงียบไป
การปฏิบัติงาน
เพราะว่าเราก็เอาภาพกิจกรรมภาพที่ทำอยู่มาอยู่เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่าอ่าถูกถูกถูกเพราะว่าทางทีมงานก็ส่งมาแล้วแหละ
อ่า ใช่ทีมงานก็ส่งมาแล้ว
ภาพเหล่านั้นนะครับ อ่า
อ่าแต่ว่าเราแค่เรา.